เรื่องของเจ๊ก้อยมาต่อกันที่เณรแอกันบ้าง เณรแอนะครับหรือว่านายหานนะครับเป็นจอมขมังเวทอายุ
อืม
หกสิบสาม ปีนะครับเพราะว่านะครับมีสาวคนหนึ่งเดินทางเข้ามาร้องเรียนหลังจากถูกทำอนาจารนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่นะครับพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เขตก็เลยบุกไปที่บ้านของเณรแอกันหน่อยอยู่แถวแถวเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานครนะครับคุณผู้ชมมันมีเรื่องราวของน้ำมันว่านมหาเสน่ห์แหมได้ยินแต่ในืละคร
อ ม อืม
นี่นะฮะคือในชีวิตจริงก็มีเหมือนกันนะสำหรับว่านอะไรทำนองนี้คือมีการหลอกให้บูชาเอาไปตรวจสอบนี่นะครับขณะที่เจ้าตัวก็คือเณรแอก็ออกมาตอบโต้ทันควันนะครับบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นหมันไม่สามารถทำใครท้องได้นะครับเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างตนกับผู้หญิงเนี่ย
อืม อืม
คือเณรแอบอกว่าเป็นความสมัครใจของทั้งคู่
ครับ
นะครับไม่ได้ไปขืนใจใครนี่นะครับแต่ว่าตนโดนเรียกเงิน สองแสน บาทพอไม่ให้ก็เลยถูกแจ้งความขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเบื้องต้นยืนยันนะครับว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับเณรแอก็ได้ยินชื่อมาค่อนข้างนานแล้วนี่นะครับคุณผู้ชมเรื่องนี้พันตำรวจเอกอดิเรกทองแกมแก้วผู้กำกับการสน.ดอนเมืองนะครับพันตำรวจโทโอสถผ่าโผลรองผู้กำกับการสอบสวนสน.ดอนเมืองพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตดอนเมืองครับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ดอนเมืองเดินทางเข้าพบนายหานหรือว่าเณรแอจอมขมังเวทอายุ
อืม ใช่
หกสิบสาม ปีรายนี้ครับที่บ้านแถวแถวเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานครเพื่อที่จะพูดคุยขอข้อมูลหลังจากมีผู้เสียหายเป็นหญิงคนหนึ่งเข้ามาแจ้งความที่สน.ดอนเมืองบอกว่าถูกเณรแอกระทำอนาจารนั่นเองครับ จากการตรวจสอบก็พบสถานที่ดังกล่าวเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นแล้วก็มีส่วนที่เป็นอาคารชั้นเดียวเป็นห้องทำพิธีของเณรแอด้านในแบ่งเป็นส่วนห้องนอนเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการตรวจสอบห้องพิธีไปพบแท่นบูชาเจ้าหน้าที่ขอนำน้ำมันว่านมหาเสน่ห์ที่หญิงผู้เสียหายให้ข้อมูลไปส่งตรวจนะครับโดยเณรแอให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับเณรแอบอกว่ารู้จักผู้เสียหายเมื่อปี หกสี่ ได้มาขอทำพิธีถอนของหลังจากถูกสามีทิ้งโดยมีใบหย่ามายืนยันซึ่งได้ทำพิธีสามรอบก่อนจะเริ่มทำความรู้จักกันจากนั้นฝ่ายหญิงก็เวียนมาหาอยู่เป็นประจำตกลงคบหากันด้วยนะไม่ได้ล่วงละเมิดทางเพศแต่อย่างใดตนมีหลักฐานการโอนเงินให้ซึ่งก่อนที่ฝ่ายหญิงจะไปแจ้งความนั้นตนเหมือนถูกกรรโชกทรัพย์เห็นตนเหมือนเป็นตู้
อืม
เอ ที เอ็ม ต่อมาฝ่ายหญิงบอกว่าตั้งครรภ์มีลูกแต่ว่าตนเองเป็นหมันนะครับจึงทราบว่าโกหก ซึ่งหญิงคนดังกล่าวได้มาเรียกร้องอยากได้เงินสองแสนแต่พอตนไม่ให้ก็เอาเรื่องไปร้องเรียนการที่ตำรวจเข้ามาขอข้อมูลในครั้งนี้ตนพร้อมแล้วก็เต็มใจให้เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับคือเบื้องต้นเนี่ยก็ฟังข้อมูลจากทั้งสองฝั่งคุณผู้ชมก็วิเคราะห์แล้วก็ฟังหูไว้หูก่อนนะครับพันตำรวจเอกอดิเรกกล่าวต่อนะครับว่าเบื้องต้นเนี่ยยังอยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานโดยมาขอความร่วมมือกับทางเณรแอแล้วก็มาเก็บหลักฐานพนักงานสอบสวนนะครับยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยก็ยืนยันว่าจะให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายแต่ว่าขณะนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้ต้องขอรวบรวมพยานหลักฐานก่อนนั่นเองครับ
ครับ
อย่างเงี้ยวัตถุประสงค์เขาต้องคืออะไร
ไม่รู้เขาต้องไปถามเขาดูสิครับ
แต่เขายืน
ไปถามเขาดู
ถามแล้วแต่เขายืนยันว่าอาจารย์เนี่ยล่อลวง ล่วงละเมิดเขามานานฝากสามสี่ปี
โอ้โหทำไมไม่เอาเรื่องผมในตอนนั้นล่ะครับทำไมเอาเรื่องผมตอนนี้ล่ะครับ
แล้วอาจารย์จะเอาผิด ไหม
อาจารย์ได้รับความเสียหายขนาดนี้อาจารย์จะดำเนินการไงต่อไหมฮะ
ถ้าอาจารย์ว่าโดนเขา
ผมไม่คุยผมไม่พูดดีกว่า
ไม่แล้วอาจารย์เป็นผู้เสียหายนะถ้าเกิดกล่าวอ้างอย่างเงี้ย
อ่ามันก็อีกเรื่องหนึ่งแหละ
อืมอาจารย์ดำเนินการ
นะฮะ วันนี้ผมมาชี้แจงบอกว่าผมบริสุทธิ์ใจผมไม่ได้ไปทำอย่างนั้นที่อย่างที่คุณคิด
อืม อาจารย์ช่วยอธิบายวิธีพวกนี้การทำการแก้ของเนี่ยอะไรที่อาจารย์ทำบ้าง
ก็มีอาบน้ำมนต์อย่างเดียว
และอย่างอื่นนะฮะมีไหม
ไม่มี
อาบน้ำมนต์อย่างเดียวเลย
ไม่มี ถ้ามาลงหน้าหน้าทองก็ลงน้ำมันให้หน้าหน้าทองผมยอมรับก็
พิธีกรรมที่อาจารย์ทำมีอะไร
ลงเสกทองเข้าหน้า
พิธีกรรมที่อาจารย์ทำมีอะไรบ้างครับ
สักสาธิกาที่ทอง
อืม
ทำนี่ทำที่ไหน
ก็ทำตรงนี้สิจะไปทำที่ตรงไหนล่ะครับ
ตรงเนี้ย อ้าวแล้วห้องห้องส่วนตัวมีไหม
มีห้องนอนผมอ่ะ
อืม
เคยให้แขกเข้าไปไหม
เออ
ไม่มีไม่มีมีได้ไม่ได้
ไม่เคย
ยินดีที่จะพาเข้าไปดูห้องนอนไหม
ครับผม
อาจารย์มองว่าจะเป็นการดิสเครดิตไหมเพราะว่าเดี๋ยวในเดือนหน้าอาจารย์จะมีการ
ก็เป็นไปได้
อืม
ทำพิธี
ใช่ใช่ใช่
อ๋ออาจารย์ยังมีวิธีอยู่
เพราะไอ้เรื่องหน้านี้นะเพราะหนังภาพยนตร์ผมฉายอยู่
เอาเหรออาจารย์
อ่าเรื่องมนต์ดำสั่งตาย
อืม
และผมก็กำลังจะเดินทางไปต่างประเทศพอดีช่วงนี้
อืม อืม
อืมก็อาจจะเป็นการดิเครดิตอาจารย์หรือเปล่า
อืม ใช่ ทุกอย่างอย่าง
อาจารย์มองว่าอย่างนั้น
ใช่ครับ
อืมแต่ไอ้เรื่องจะไปดำเนินคดีคืนคงไม่
ก็ยังไม่รู้แล้วแต่ทนายเขา
อ้าวแล้วแล้วการ
อ๋อเอาแล้วแต่จะ
อืม
แล้วการมันมีเรื่องอย่างเงี้ยทำให้หนังอาจารย์ดังขึ้นมาเนี่ยมันจะดีไหมเนี่ย
ก็ดีสิให้มันดังอ่ะ หนังผมไม่เป็นอะไรเป็นดารารับเชิญเฉยๆเขาจ้างผมก็ทำทุกอย่าง แต่ไม่ไม่ได้ทำเรื่องลามกสกปรกนะ
อืม
อืม
เนี่ยป้ายงานผมก็มีเห็นอยู่ป้ายอยู่นะ ก็ดูอยู่ได้เขียนเป็นสีแดง ว่ามีผมมีงานขนาดไหน
ก็ไม่รู้สึกท้อใจนะอาจารย์นะทำงาน
ไม่ท้อดาวนักสู้อยู่แล้ว
เดี๋ยวนะ
อือฮึ
ก็คือ
อ่าเป็นนักรบอ่ะไม่ต้องกลัวพิษบาดแผล
ยินดีที่จะช่วยเหลือคนต่อ
อ่าผมเคยเสียชื่อเสียงมาเยอะแยะแล้วไม่รู้ว่ามีอะไรจะเสียแล้ว เรียกว่าหมูไม่กวนมันร้อนนะ
ถ้าเข้าก็ต้อง ว่าตามกฎหมาย
แต่เขาอ้างว่ามีการล่อลวงหลอกให้มีการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยข้อมูลตรงเนี้ยมันฟังขึ้นไหม
ฟังขึ้นไหมวันนี้ก็ตามที่สื่อปรากฏที่สื่อ จากที่อาจารย์ให้ข้อมูลไปนะครับก็ต้องเอาข้อมูลของอาจารย์ไปประกอบด้วยนะครับว่าว่าสิ่งที่ ผู้เสียหายให้ให้ข้อมูลมาเนี่ยกับ ข้อมูลที่อาจารย์ให้ข้อมูลเนี่ยใครมีพยานฐานประกอบแล้วมีน้ำหนัก เราก็มาชั่งน้ำหนักนะครับนะประมาณนี้ครับนะโอเค